อเอากรรมาการเบิองไล่คะแนนได้ไหมยกอบเอาเปปซีได้เนี่ยเออเป็นห <c ười> นึ่งเออะนีะ่ยนีน่มันห่วงเลยไ <c ười> ล่เต็มเลยได้พวกนาไล่เต็มเลยได้เปรตโอ้โอ้ เออ๋อิ่นหมาเกี่ยวกาดหยกซ้ำได้เนาะอันนี้หนานี่มาได้ใสซ้อนนี่เอาหิได้ซู่หินหินหิหิแมนใส่ซ้อนเดียวเตรมเดบอจังหวะนี้จังหวะนี้ ย้งขาส่วเหมือไรไมเ่อรเเออไปแซ่เป็นเต็มหมดละมุมอ่อยะกูยุ่ไงมื่อะแล้วไบกรมเนี่ใเจ๋ได้กัวอาออ เป uh, ็นงาางับอยู os, ่สองนาทีไขอบคุณที่ดู้ โอ้โอ oh, oh, ้ฟ oh, ุยเซียฟุเียแบบสี่อ่ะฟุยเสียแบบสี่อะเอาเซี่ยแบบสี่อะ cướp cướp thường có nằm khộp vẫn đừng được ho mất